แบบชำนาญมากๆนะถึงจะทำได้
คักเนาะเส้นทางเนาะ
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม วันนี้จะไปทางใดวันนี้ รถผ้าพี่น้องเนาะ
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายโอสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนนะคะไปดูถนนนะคะชนบทนะคะ ที่มีครูลาวคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ถ่ายถนนนี้นะคะลงอูดูแล้วแบบ เฮ้ยมันแบบขนาดนี้เลยเหรอ ก็คือแถวที่อูอยู่นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวนี้อูอยู่จะเป็นตัวเมืองหลวงพระบางเนาะมันก็ เส้นทางมันก็จะมีบ่อมีหลุมนิดนึง ซึ่งมันก็ไม่ไม่ขนาดนี้นะคะ เมื่อโอเห็นแล้วแบบเฮ้ยแบบ คือต้องแบบชำนาญเท่านั้นนะคะ ที่จะ ไปเส้นทางแบบนี้ได้ ถ้าไม่ชำนาญนี่ก็คือล้มแน่นอน ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางนี่บอกได้เลยแบบ เปื้อนไปด้วยโคลนหมดเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะ ช่องของ ครูดอยนี่นะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะ โดยทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าถนนที่แบบอูพูดถึงมันมันจะขนาดไหนนะคะ มันจะแบบ เออเป็นถนนยังไงนะคะ ถึงจะบอกว่าแบบถ้าไม่ชำนาญนี่ก็คือไปไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องครูดอยกำลัง
ทุกคน
จะเดินทางไปอยู่ที่เมืองขาวดม
คือแบบ ครูเขาเก่งมากนะคะทุกคนที่แบบ
พี่น้องเอ๋ยเนาะ หลังจากที่ว่าครูดอย
ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็แบบ
รอท่า
ขี่รถไปด้วยอะทุกคน
ก็คือ กว่าจะมาได้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็มาคาอยู่ ระหว่างทางเพราะว่ามีด่านเพิ่น ตรวจพี่น้องเนาะก็คือรถของครูดอยบ่มีเอกสาร
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ก็คือครูดอยผ่านด่านมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปครูดอยจะอธิบายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ได้ฟังนำกันเนาะว่าครูดอยผ่านด่านมาได้แนวใด
โอ้โห ทุกคน
เดี๋ยวนี้ก็คือโอ้โธ่สภาพเส้นทางของเราพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันว่าเมื่อนี้เราจะไปพบไปพรใดแดอยู่ตามระหว่างทางพี่น้องเอ๋ย โอ้ทาง สภาพเส้นทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โธ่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 
โอ้โห ไม่แน่ใจว่า
บอกว่าเลยพี่น้องเนาะ
ครูเขาแบบมี
ทั้งโคลนทั้งโคลน
มีกล้องหรือเปล่าหรือยังไง ถ้าเป็นโทรศัพท์อะทุกคน
โอ้
ต้องแบบจับโทรศัพท์ถ่ายภาพด้วย
โห
แล้วก็แบบ มือนึงต้อง
อุ้ยอุ้ยโอ้
อ่า
โห
ขับรถด้วยอะทุกคน ต้องแบบชำนาญมากๆนะถึงจะทำได้
คักเนาะเส้นทางเนาะ
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ บนนี้จะไปจังใดบนนี้ รถผ้าพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้เป็นจังใดนี่
โอ้โห
ไปทางไหนแบบนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ทางพี่น้องเนาะ
เฮ้ย มันลื่นนะคะทุกคนเมื่อเรา เอ่อ
นี่
เร่งมันก็จะแบบตีกลับนะคะถ้าถนนมันลื่นมันมันลื่น
อ้าวโถ ตัวนี้น่าจะเป็นรถค่าพี่น้องเนาะนี่ รถค่าอยู่บนนี้
โอ้โหทุกคนแบบไปไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โถพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งแต่ บวก ท่วมเลยพี่น้องเนาะเกือบท่วมเลย โอ้โถทางอุ้ยอุ้ย เลย บ่ฮู้ว่าจะไปแนวใดแบบนี้ บนนี้ก็คือไปบ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่ารถคาอยู่นี่ อ้าวโถ ก็มีทางขึ้นเว้นไปทางนี้ เดี๋ยวครูดอยจะลองไปเบิ่ง โอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อือหือ
ไปทางใดแบบนี้พี่น้องเนาะนี่
สู้ชีวิตมาก
ว้าวโธ่ รถคา บนนี้ก็คือมันนักเฮียงขึ้นเนาะ
ก็คือไปไม่ได้เลยทุกคนได้แบบ
อ๋อโธ่ นี่
จอดไว้ตรงนั้นเลย
คนเว้นไปทางนี้ปะนี่
เด็กครูเขาแบบ เก่งนะคะทุกคนต้องแบบจับกล้องด้วยแล้วก็แบบ
อ๋อ ไปได้หรือบ่
จับกล้องถ่ายคลิปไปด้วยนะคะแล้วก็ขับรถไปด้วย
โอ้โหดีเลยพี่น้อง โอ้โห
โอ้โหไทย
โอ้โห โอ้ ไปบ่ได้
อือหือ
ทำยังไงดีบ้านี่ โอ้ ได้เป็นที่ห้อยเนาะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย
อือหือ
ไปยากพี่น้องเลย ผมว่าจะไปทางใดดีนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ เดี๋ยว เบิ่งทางก่อนพี่น้องเลย ขึ้นไป ทางใด บนนี้ โอ้บนนี้น่าจะขาดนละ
โอ้โห
บนนี้น่าจะไปว่าได้พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีรอยตีนรถเพิ่นไป
คือแบบ
นี่ บนเพิ่นเว้น
โอ้
เดี๋ยวเราซอกทางไปก่อนพี่น้องเอ้ย น่าจะไปทางนี้ โอ้โถ น่าจะไปทางนี้พี่น้องเอ้ย บนเพิ่นเว้นเนาะ หรือว่าเราจะไปทางนี้ ไปทางนี้ก็น่าจะได้ นี่ โอ้ไปทางนี้น่าจะสบายกว่า โอ้บนนี้ก็มีงัวตื่ม โอ้พี่น้องเอ้ย ไปทางนี้ก็ยานงัว
สู้ชีวิตมาก
โอ้งัว ไปหมอว่าได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห
เหนื่อยนะทุกคนที่แบบต้องขับรถ
มาเลย
ด้วยเส้นทางที่เป็นแบบนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้มานี่นี่แหละ โอ้ทางพี่น้องเอ้ย
คืออูก็เคยแบบไปแบบทางแบบแบบนี้ทุกคนคืออูขับไม่ได้เลยคือ
เป็นคาเลย
ขับแล้วก็จะล้มอย่างเดียวนะคะอูต้องให้เพื่อนของอูอะขับ คือเพื่อนของอูอูยอมรับเลยเพื่อนของอูคนคนที่แบบอูไปด้วยทุกคนเก่งมากถึงว่าทางจะแบบโหดกว่านี้อีกอะทุกคนแบบ
มีคาพี่น้อง ทาง
แต่ว่าเพื่อนของอูอะก็พาอูแบบไปได้อะทุกคนไม่แบบไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ย
ลำบากไงไปพูดเลย ไปที่เลยทาง
โอ้
บนหันมีงัว คน
ลุ้นมาก
สี่ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห รถคา มันเป็นอะไรเนาะ สุดยอดอีกดีเลย คา ไปแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้ใดจะได้เดินทางก่อน อืม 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 น่าจะไปได้ อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ อือหือ โอ้โห ขี่ไปเลย โอ้
อืม โอ้โห
โอ้โห โอ้ โอ้โถพี่น้องเนาะนี่ ขายนี่เคอเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็เว้นมาทางนี้ โอ้มันเนาะเพราะว่าบ่นี้มันมีรถใหญ่ โอ้โถสภาพเส้นทาง โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้โถ
อือหือ ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ครูดอยที่ได้ถ่ายลงนะคะ ทุกคนโอ้โหแบบดูแล้วสงสารครูเขาเนอะแบบที่ต้องจับกล้องด้วยแล้วก็แบบ ขับรถด้วยแล้วเป็นเส้นทางที่แบบ เปื้อนมากๆแบบเป็นเส้นทางที่มันแบบมีแต่โคลนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ ถ้ามีคนจับกล้องให้พี่เขาคงจะดีอะทุกคนแบบ คงจะแบบเหนื่อยด้วยนะอะไรด้วยเพราะว่าขับรถแบบนี้ทุกคนแบบมันต้องได้ใช้แบบแรงที่จะคึงเขารถนะไม่ให้แบบรถล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหดูสภาพหนทางนี่คือแบบ มันมันมันไม่เป็นตาเอาเลยอะทุกคนแบบ มัน มีแต่โคลนไปหมดเลยอะโอ้โหถ้าแบบคนไม่ชำนาญจริงๆอะคือไปไม่ได้บอกได้เลยนะคะว่าไปไม่ได้ หรือถ้าไปได้ก็ต้องแบบล้มลุกคลุกคลานไปถึงจะแบบ ได้อะทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของอูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย